ยกอกอึ๊บ ครับ
กราบเรียนอาจารย์ประจำวิชานะครับ แล้วก็เพื่อนๆห้อง 602 นะครับ วันนี้พวกเรากลุ่มที่ 5 นะครับผมจะมาแสดงบทบาทสมมุติในของเรื่องก็คือเมื่อเรามีนักท่องเที่ยวเข้ามานะครับ และก็สื่อสาร มีการสื่อสารกันที่ไม่รู้เรื่องหรือการพูดภาษาที่ไม่ชัดนะครับ โดยมีผมนะครับ นักเรียนนายสิบตำรวจสุริยากันธมานะครับผมเป็นหัวหน้ากลุ่มและก็เป็นผู้บรรยายครับ
กับผม นักเรียนนายสิบตำรวจสุเมธ ดลใจ รับบทเป็นตำรวจครับ
กับผมนักเรียนนายสิบตำรวจอารักษ์ อิทธิวัฒนะ รับบทเป็นตำรวจครับ
กับผมนักเรียนนายสิบตำรวจอนุชา รอดสารับบทเป็นตำรวจครับ
กับผมนักเรียนนายสิบอภิชาติ ผลเจริญกิจ รับบทเป็นชาวต่างชาติครับ
กับผมนักเรียนนายสิบตำรวจสิทธิยา ปฐมา รับบทเป็นล่ามแปลภาษาให้ตำรวจ
กับผมนักเรียนนายสิบตำรวจอดิศร จันทร์แก้ว รับบทเป็นล่ามแปลภาษาให้กับชาวต่างชาติครับ
มองหน้าผู้ฟังด้วย
กับผมนักเรียนนายสิบตำรวจอิทธิกร ใจเมือง รับบทเป็นตำรวจครับ
กับผมนักเรียนนายสิบตำรวจอัครเดช ธรรมชัย รับบทเป็นชาวต่างชาติครับ
กับผมนักเรียนนายสิบตำรวจอาทิตยานนท์ ฉางพรหม รับบทเป็นชาวต่างชาติครับ
รับบทเป็นชาวต่างชาติครับ
กับผมนักเรียนนายสิบ
ตำรวจศิริสิงห์ครับ รับบทเป็นชาวต่างชาติครับ
กับผมนักเรียนนายสิบอภิสดา วงศ์คำมา รับบทเป็นชาวต่างชาติครับ
กับผมนักเรียนนายสิบตำรวจสุรศักดิ์ กมลพจน์ รับบทเป็นชาวบ้านครับ
กับผมนักเรียนนายสิบตำรวจสุวิจักร ศรีวิชัย รับบทเป็นชาวบ้านครับ
ผมนักเรียนนายสิบตำรวจอนุศักดิ์ วีระ รับบทเป็นชาวบ้านครับ
กับผมนักเรียนนายสิบตำรวจอภิสิทธิ์ ละมาใจ รับบทเป็นชาวบ้านครับ
กับผมนักเรียนนายสิบตำรวจสันติชัย พรหมชัย รับบทเป็นชาวบ้านครับ
กับผมนักเรียนนายสิบตำรวจเอกราช หมีแก้ว รับบทเป็นชาวบ้านครับ
กับผมนักเรียนนายสิบตำรวจเอกมงคล ชุมภูสืบ
นะครับ เริ่มเรื่องมาอยู่ว่านะครับ ณ เทศกาลลอยกระทง ณ จังหวัดเชียงใหม่นะครับ มีกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ ที่มาเดินมาเที่ยวงานลอยกระทงนี้ครับผม อ่านะครับ
Chief, my friend, can you see my bag is gone?
Oh, calm down, man. What do you have inside your bag?
My bag is have my passport and money. It's important to me.
Easy, my friend. Let's look around here.
ระหว่างก็เลยจึงคุยกับเพื่อนๆนะครับ ว่าเนี่ยตอนนี้กระเป๋าหายไปจะทำเช่นไรดีนะครับ ระหว่างที่กำลังเดินหากระเป๋าอยู่นะครับ ก็มีชาวบ้านกลุ่มหนึ่งนะครับ ที่มาเที่ยวเทศกาลเหมือนกันนะครับ เดินมานะครับชาวต่างชาติระหว่างที่หาอยู่เนี่ยก็เลยคิดว่าในเมื่อเราหาไม่เจอเราก็ต้องหาความช่วยเหลือนะครับ จึงเข้าไปถามชาวบ้านที่มาเที่ยวงานลอยกระทงครับผม
Everyone, you can see my bag.
ฝรั่ง
You can see my bag. Backpack.
ไปเข้าไป
No, you can see.
ทะเล มันไปลอยกระทงทะเลอ่ะฟังก็เรื่องอ่ะ
Phone number, police.
โทรศัพท์มันก็ว่า
You, phone number, police for me.
Police ตำรวจ
Police ตำรวจ
เฮ้ย you 191
1 9 1. Oh, thank you, bro. Yeah.
นะครับ
Hello. Hello. You, my bag is gone. In ลอยกระทงเชียงใหม่
Take it easy. Slowly talk. We go to you. Just wait.
Okay, come on.
ก็ยังสื่อสารกันไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับตำรวจจึงบอกว่าให้รออยู่ตรงนั้นก่อนนะครับ เดี๋ยวตำรวจจะจัดชุดกำลังนะครับ เพื่อที่จะเข้าไปตามหากระเป๋านะครับ ระหว่างนี้ในการสื่อสารนะครับตำรวจจึงได้ขอกำลังเสริมว่าเมื่อกี้เราสื่อสารกันไม่รู้เรื่องนะครับ เราจึงขอล่ามนะครับแปลภาษาเข้าไปช่วยหนึ่งคน เพื่อที่ไปสถานการณ์จริง เราจะสื่อสารกับนักท่องเที่ยวได้รู้เรื่องนะครับ
เดี๋ยวเราใครพอมีความสามารถในภาษาอังกฤษได้บ้างครับ
ครับผม ผิวจะมาเรีย
โอเคครับ เราจะต้องไป
เฮ้ย
สวัสดีครับ
ผิวเนียนอ่ะไม่เอาให้เมื่อคืนนี้น้องมามาครับ ครับเอล
ในระหว่างที่รอคุณตำรวจมานะครับ ก็เกิดสถานการณ์ว่า ไม่มีอะไรทำนะครับ จึงทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเห็นไปเห็นสาวงามคนหนึ่งนะครับสาวงามนะครับมีไหนนะครับ สาวงามคนหนึ่งนะครับ ได้เดินมาเข้าไปนะครับ และระหว่างนั้นมีการมึนได้ดื่มเครื่องดื่มมึนเมานะครับ จึงทำให้เกิดหน้ามืดและเข้าไปลวนลาม สาวงามคนนั้นครับผม
ลวนลามไหม
ระหว่างนี้ตำรวจได้เข้ามาเคลียร์สถานการณ์นะครับ นะครับ เมื่อตำรวจเข้ามาถึงในงานนะครับ จึงเข้ามาคลี่คลายสถานการณ์ครับผมจากสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ เชิญคุณตำรวจกับนักท่องเที่ยวได้เคลียร์ปัญหาใจกันนะครับ
Good afternoon. Good evening, sir.
Yeah, really.
Can I help you? What happening?
Yeah.
Can you tell me?
My bag is gone.
Your bag is gone. What happened? Can you tell me about step by step?
The bag is black. It's a backpack. Yeah. You can see.
I can say เราวางแผนไหมตำรวจครับตำรวจครับมาเนี่ยครับตำรวจไม่เจอเราควรจะวางแผนไหมวางแผนแบบหา
เดี๋ยวเรา บอกเขาก่อนว่า เดี๋ยวเราจะ วางแผนแล้วก็หากระเป๋าให้เขา ให้เขารออยู่ที่นี่ก่อน ครับ แจ้งเขาเลยครับ
Excuse me, sir. Right now we are planning to find your bag. If I find, I will come back to you as soon as possible.
โอเค โอเค
ก็คือนะครับเนื่องจากมีการลวนลามนักท่องเที่ยวกันเกิดขึ้นนะครับ ตอนนี้ตำรวจนะครับ ก็ได้เรียกนะครับ หญิงสาวงามท่านหนึ่งนะครับ ได้มาเคลียร์ใจนะครับเนื่องจากว่า
เมียพี่ผมว่าฝรั่งลวนลามแฟนผมอ่ะ
ใจเย็นนะครับ เขาลวนลามหนูค่ะ
ได้นะได้นะได้นะ คนนั้น
ได้นะเฮ้ย
เดินเที่ยวอยู่ในงาน
คนสูงๆนั่นน่ะ
เงียบตูนเขาตะกี้อ่ะ ยังไงเดี๋ยวตำรวจจัดการให้นะครับ
มันจับก้นแฟนผมอ่ะ
แต่ตอนนี้ ใครเห็นกระเป๋านักท่องเที่ยวบ้างครับ สีดำข้างในมีพาสปอร์ต ไม่เจอเลยค่ะ
เฮ้ยตะกี้เหมือนหันกระเป๋าอะไรนะเขา
โอ้โหร้อยร้อยกระทุกไปแล้วก็ร้อยมากๆก็
ไหลน้ำมันแล้วก็
หูไงแต่หู
ยอดไปทางยอดไปทางห้อง
เงียบตุ๋ยให้ผมว่าเมื่อกี้อะหูอ่ะเดี๋ยวไงเดี๋ยวผมจัดการให้นะครับ
ค่ะหนูต้องเอาเรื่องนะคะ
สาวงามและกลุ่มของชาวบ้านนะครับ ได้มาเคลียร์ใจกันนะครับ
ชี้ตัวนะครับ
นี่ค่ะ นี่เลยค่ะ
เนี่ยคนนี้ครับ มันจับคนแฟนผมเนี่ย
คนนี้เลยครับ คนนี้ครับ
กลุ่มนี้เลยค่ะ
ที่มันดักเที่ยว
คนนี้เลยคนนี้เลยคนเนี้ย
No, no, no.
Why do you like this?
No, no, no.
You ควร <laughs> you should say sorry to her.
Oh, I'm sorry.
โอเค
โอเคโอเค
You okay?
โอเคครับ
Sorry, sorry.
ระหว่างนี้นะครับก็ได้เคลียร์ใจกันเกิดขึ้นนะครับ อาจจะเนื่องจากว่าต่างวัฒนธรรมและต่างถิ่นนะครับ ในการทักทายกันนะครับ เมื่อเราคิดว่าเราตามฉบับของนะครับของฝรั่งเนี่ยเมื่อมีการทักทายอาจจะมีการเข้าไปกอดหรือเข้าไปจูบหอมแก้มขึ้นได้นะครับ ซึ่งระหว่างนี้มันอาจจะเป็นการเข้าใจผิดทางด้านวัฒนธรรมกันเกิดขึ้นนะครับ จึงเรียกมาเคลียร์ใจกันเพื่อให้เข้าใจเคลียร์ปัญหานะครับได้ขอโทษทั้งสองฝ่ายแล้วก็ตัดสินใจว่าไม่เอาความนะครับโอเคครับหมดอีกในอีกด้านมุมหนึ่งนะครับ หลังจากที่คุณตำรวจนะครับ ได้จัดชุดกำลังนะครับ ที่จะตามหากระเป๋าของนักท่องเที่ยวนะครับ
ขอบคุณครับคุณครับ
ครับ เห็นกระเป๋าตังค์สีดำครับกระเป๋าสีดำ
สีดำทั้งห้องนะครับเฮ้ยกระเป๋าเดี๋ยวสีดำอ่ะกระเป๋าสีดำมีพาสปอร์ตอ่ะชื่ออย่างก็ฝรั่งเนี่ยตอนนี้อ่านว่าได้นะอ่านว่าได้
จอดี้9นิ้วครับ
J ครับผมไปปลากระเป๋านี่แม่นครับ อ่านภาษาอังกฤษเหมือนจ้างไหนมันเขียนว่าได้นะกระเป๋าสีดำไม่หรอก
ลักษณะคล้ายๆที่เขาบอกนะครับ
คุณตำรวจลองเช็คดูครับ
เดี๋ยวเราลองไปให้นักท่องเที่ยวเขาลองดูนะครับว่าเป็นเขาหรือเปล่าโอเคครับผมครับ
ครับ
นะครับ ระหว่างไปหรือไม่ครับผม
Excuse me, sir. Is your bag? Can you check?
Oh, yes, my bag. I think it's my bag for me.
โอเค ก็บอกเขาว่ายินดีให้บริการยินดีรับใช้
Okay, we say we are so happy to help you, and please be careful in crowd place.
โอเค thank you, thank you, thank you.
You're welcome. Have a good day.
Thank you, thank you very much. Thank you, thank you, thank you, thank you.
ในการปฏิบัติงานของคุณตำรวจนะครับ ก็คือ1นะครับในข้อคิดที่ได้ก็คือการเป็นผู้ฟังที่ดีนะครับ การเป็นผู้ฟังที่ดีหรือการรับฟังนะครับเหตุผลแม้ว่าตอนนั้นเราอาจจะสื่อสารไม่รู้เรื่องนะครับ หรือการสื่อสารที่ไม่เข้าใจ แต่เราก็ไม่ควรจะปฏิบัติหรือการแสดงท่าทีนะครับ ควรที่จะตั้งใจฟังนะครับ ตั้งใจฟังและก็ แสดงว่าเราเนี่ยพร้อมที่จะเต็มใจให้บริการที่จะช่วยเหลือประชาชนนะครับสองก็คือแสดงเขาเรียกว่าความตั้งใจที่จะช่วยเหลือนะครับ ไม่แสดงท่าทีปฏิกิริยาที่เขาเรียกว่า วิตกกังวลมากเกินไปนะครับสำหรับที่จะเมื่อเราสื่อสารไม่รู้เรื่อง แต่ว่าเราก็แสดงว่าเรากำลังตั้งใจที่จะให้ความช่วยเหลือของเขานะครับ เพื่อที่จะให้ไม่อยู่ในสภาวะกดดันนะครับ และก็ใช้ภาษามือเข้ามาช่วยเหลือในการสื่อสารนะครับสี่ขอไปครับสาม test test นะครับ สามนะครับก็คือการถ้ามันมีสุดวิสัยจริง ๆนะครับ ก็คือเชิญผู้เชี่ยวชาญทางด้านภาษาเข้ามาเลยนะครับผมเนื่องจากว่าจะได้มีการสื่อสารที่เข้าใจกันมากขึ้นนะครับ หรือผลสุดท้ายก็คือถ้ามันไม่มีจริง ๆนะครับแอป Translate หรือแอปแปลภาษานะครับ ปัจจุบันควรที่จะเนื่องจากว่าแอปเนี่ยพัฒนาไปค่อนข้างไกลนะครับ สามารถแปลภาษาได้อย่างเรียลไทม์นะครับ สามารถใช้แอปแปลภาษาได้เลยนะครับ ข้อควรระมัดระวังก็คืออย่างที่แจ้งไปนะครับ ไม่ควรที่จะแสดงปฏิกิริยาที่จะ เขาเรียกว่าวิตกกังวลต่อผู้ที่กำลังรับความช่วยเหลือนะครับ เพราะจะทำให้เขาไม่มั่นใจในตัวเราที่จะให้ความช่วยเหลือเขาได้นะครับผมข้อแนะนำก็คือ ตำรวจนะครับควรที่จะเรียนภาษาเบื้องต้นนะครับผมเพื่อที่จะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ และก็ควรที่จะมีคู่มือนะครับผมคู่มือทางด้านภาษาที่เอาไว้สื่อสารกันเบื้องต้นนะครับ สุดท้ายนี้ก็ควรที่จะมีcontact ด้านผู้เชี่ยวชาญทางด้านภาษานะครับ หรือการใช้แอปพลิเคชันเข้ามาร่วมนะครับผมและสุดท้ายนี้นะครับ การสื่อสารที่ดีไม่ใช่เป็นเพียงในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้นะครับ แต่มันยังแสดงถึงการที่เรานั้น <coughs> มีความใส่ใจ สร้างความเชื่อมั่น เชื่อใจระหว่างตำรวจ และก็ประชาชนนะครับ และก็อีกทั้งยังส่งเสริม ความเข้าใจเขาเรียกว่าความมั่นใจต่างวัฒนธรรมครับผมเพราะจะทำให้ภาพลักษณ์ของประเทศไทยของเราเนี่ยมีภาพลักษณ์ที่ดีขึ้นนะครับเพราะว่า พอเข้ามาแล้วก็รู้สึกถึงความปลอดภัยและก็ยังอยากที่จะเข้ามาเที่ยวในประเทศไทยของเรามากขึ้นครับขอบคุณมากครับ
ในเมื่อเมนหลักของเรื่องนะครับก็คือเรื่องภาษาครับการติดต่อสื่อสารกับชาวต่างชาตินะครับคิดว่ามันมีความสำคัญมากน้อยแค่ไหนในการเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจครับ
ในการเขาเรียกว่าการติดต่อสื่อสารใช่ไหมครับสำคัญยังไงกับระหว่างนักท่องเที่ยวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับอย่างที่แจ้งไปนะครับผมว่า ถ้าเรามีภาพลักษณ์ที่ดีในการรักษาความปลอดภัยใช่ไหมครับก็จะทำให้ภาพลักษณ์ของประเทศไทยของเราเนี่ย เขาเรียกว่าน่าที่จะมาท่องเที่ยวเพราะว่ามีความปลอดภัยใช่ไหมครับพอมีความปลอดภัยก็จะทำให้ดึงดูดนักท่องเที่ยวที่จะมาอีกทั้งยัง ทำให้ เขาเรียกว่าถ้าคุยกันรู้เรื่องใช่ไหมครับ ชาวต่างชาติก็จะไม่มีข้อกังวลที่จะมาเที่ยวในบ้านเราครับผมขอบคุณมากครับ
โอ้ ตัวแทนจากกลุ่มสองนะครับ อยากจะทราบว่าสมมุติ ชาวต่างชาติเนี่ยทำ ผิด กฎหมายของเราแล้วเราสื่อสารกับเขาไม่รู้เรื่องเราควรจะพาเขาไปสภไหมครับหรือว่าณที่เกิดเหตุเลยเพราะว่าจากที่แสดงนะครับที่ไปลวนลาม หญิงสาว ก็เห็นว่าจัดการหน้าที่ อะไรแบบนี้อยากทราบว่าเราควรตัดสินใจยังไงครับ
นะครับตามเคสนี้นะครับเขาเรียกว่ามันเป็นการแก้ปัญหาเคส by เคสนะครับมันจะต้องอยู่ที่สถานการณ์เฉพาะหน้าใช่ไหมครับถ้ามันมีความรุนแรงที่มีการลงไม้ลงมือหรืออาจจะเข้าขั้นผิดกฎหมายก็อาจจะต้องเชิญไปที่สภ.เพื่อ มีการสอบปากคำหรือการลงบันทึกข้อความเกิดขึ้นนะครับแต่ถ้าสมมุติเหตุการณ์เฉพาะหน้าเนี่ยเราสามารถไกล่เกลี่ยได้ใช่ไหมครับเราถ้าทั้งสองฝ่ายยอมความหรือมีการ เขาเรียกว่าทั้งสองฝ่ายตกลงที่จะไม่เอาความกันเคลียร์กันได้ก็ถือว่าจบครับผมซึ่งการที่ไปสภ.ก็ควรที่จะเชิญผู้เชี่ยวชาญทางด้านภาษาเพื่อที่จะสื่อสารกัน เพื่อที่จะสามารถสื่อสารกันให้รู้เรื่องมากขึ้นนะครับว่าอย่างเมื่อกี้นะครับผมก็อาจจะแบบเข้าใจผิดทางด้านวัฒนธรรมกันเกิดขึ้นอย่างเงี้ยครับผมว่าเมืองนอกเขาอาจจะเข้าไปกอดแล้วก็ไปหอมแก้มเลยครับแต่บ้านเราเนี่ยการที่จะไปกอดไปหอมแก้มชาวบ้านเขาเนี่ยถือว่าเป็นการเขาเรียกว่าเราจะไม่ปฏิบัติกันทั่วๆไปอย่างเงี้ยครับผมมันก็อาจจะมีการสื่อสารกันผิดขึ้นอย่างนี้ครับผม
ถามนะครับ เนื่องจากเมื่อกี้ในการแสดงมี ตอนหนึ่งที่ ฝรั่งโทรหาพยายามจะโทรหาตำรวจครับ อยากจะทราบว่าเราจะทำยังไงให้ ชาวต่างชาติเนี่ย เขาเรียกว่าอะไร รู้จักเบอร์ของตำรวจอย่างเป็นสากลแล้ว ไว้ใจตำรวจไทยมากขึ้นครับ
นะครับคำถามก็คือว่าอยากจะทำอาจจะทำยังไงให้ เบอร์โทรที่จะไว้ติดต่อเนี่ย เป็นมาตรฐานอย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วก็จะทำยังไงให้ ชาวต่างชาติรู้สึกไว้ใจไว้วางใจนะครับผม อ่ะก็อย่างที่บอกนะครับ เบอร์191นี้มันจะเป็นเบอร์มาตรฐานอยู่แล้วใช่ไหมครับที่ใช้ทั่วโลกทั่วไปเนี่ยครับผมเป็นมาตรฐานว่า191เนี่ยจะเป็นเบอร์ตำรวจนี่ครับผมมันเป็นมาตรฐานที่จะต้องทราบอยู่แล้วนะครับซึ่งในการ ใน ก็นะครับผมซึ่งการสร้างความน่าเชื่อถือหรือความไว้ใจเนี่ยก็คือว่าอยู่ที่การที่จะแสดงออกของคุณตำรวจว่าตอนนั้นอย่างที่บอกไปนะครับว่าเราควรที่จะค่อยๆฟังไม่แสดงท่าทีว่ากดดันของฝ่ายตรงข้ามนะครับถ้าเราพูดคุยกับนักท่องเที่ยวเนี่ยถ้าเราไม่ได้ภาษาจริงๆเนี่ยเราก็อย่าเพิ่งเขาเรียกว่าแสดงออกทางด้าน ความเรียก วิตกกังวลว่าจะอุ๊ยพูดไม่ได้แต่ให้ค่อยๆฟังและค่อยๆสื่อสารถ้าไม่เข้าใจจริงๆให้ใช้ภาษามือประกอบหรือเอาโทรศัพท์ขึ้นมาสมาร์ทโฟนแอปพลิเคชันช่วยแปลภาษาได้นะครับพอสื่อสารกันรู้เรื่องเรื่องต่อๆไปนะครับความน่าเชื่อถือมันจะตามมาครับ
ชาติมีปัญหากับตำรวจแบบเนี้ย แล้วก็ตำรวจก็คือไม่ช่วยเหลือชาวต่างชาติก็คือตำรวจจะโดนข้อหาอะไรครับ
ในกรณีนะครับก็จะโดนมาตรา 157 ครับละเลยการปฏิบัติหน้าที่ครับผม
ประโยชน์นะครับขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ
ขอเสริมนิดหนึ่งนะครับ เมื่อกี้เนี่ยพี่ไม่รู้หรอกว่าเองเตรียมสถานการณ์มาอย่างไรแต่พี่ พยายามจะสอดแทรกในสถานการณ์ที่มันเองไม่ได้เตรียมมาและจะแก้ปัญหาอย่างไร เมื่อกี้ พี่ก็สอดแทรกไปว่าจะให้แบบมันมีการ ลวนลาม แต่ไม่รู้เองเตรียมไว้ก่อนหรือเปล่านะฮะแต่ก็แก้ปัญหาได้ดีอย่างนี้น้องในสถานการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นข้างหน้าเนี่ยเราไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นบ้าง แต่เมื่อกี้ความผิดพลาดของกลุ่มนี้คืออะไรรู้ไหม เมื่อมันมีการลวนลามเมื่อมันมีการมั่วขึ้นมาเนี่ยไอ้ตัวตำรวจไม่รู้ทำอะไรไม่ถูกเลย นะมันไอ้กลุ่มเมื่อกี้มันยังมีการแบ่งใช่ไหมตอนเจ้าหน้าที่ตำรวจไปถึงเนี่ย จำไว้นะต้องก่อนที่จะไปถึงเนี่ยต้องมีการนัดแนะกันเฮ้ยใครเป็นผู้บัดดี้ใครอยู่ในที่ไหนและให้มีการระมัดระวังเสมอ ถ้าเมื่อกี้ ถ้าเกิดมันมีการมั่ว นวลขึ้นมาต่อยขึ้นมานะเอากันไม่อยู่ดังนั้นเมื่อกี้ก็สามารถจะแก้ปัญหาได้ส่วนหนึ่งนะแล้วก็ต้องชื่นชมไอ้ตัว เนี่ยผู้บรรยายเนี่ยมันแก้ปัญหามันได้เนาะสามารถจะเซตได้สามารถจะแก้ปัญหาให้กลุ่มได้ก็ดี โอกาสที่จะเจออย่างนี้มันเยอะอย่างที่แนะนำว่าเอ้ยจะไปเจอภาษาไม่รู้เรื่อง ไอ้พูดนี้พอได้แล้วถ้าเจอคนใบ้คนบ้านี่ยิ่งไปใหญ่เลยพูดไม่รู้เรื่องทำยังไง ในบางครั้งเนี่ยคำถามกลุ่มไหนที่ว่าต้องทำยังไงก็โอเคอาจจะต้องเชิญไปโรงพักเลย เชิญไปพบกันโรงพักดีกว่า เพราะอะไรถ้ายังอยู่ณที่เกิดเหตุ อาจจะมั่วเยอะก็ได้ อีกอันหนึ่งเมื่อกี้มีการตั้งคำถามที่เกี่ยวกับกฎหมายก็ดีนะตั้งว่าถ้าเกิดมันมีการทำผิดกฎหมายอาญาแล้วเนี่ยถ้ากฎหมายอาญามันยอมความไม่ได้แต่เองก็โอเคว่าใน บริบท ที่ข้อเท็จจริงนะมันอาจจะเจรจากันได้แต่ว่าเองอย่าลืมว่าถ้ามีการเจรจากันมันอาจจะจบ แต่ว่าถ้าแนะมันไม่จบสักที ปัญหาที่ตำรวจเราเจอมาตลอดคือ เฮ้ยมันเรื่องมัน คุยง่ายจบง่ายจบปุ๊บผ่านไปอีกทีโอ้โหลงเฟซลงโพสต์ ไอ้คนที่มันจะจบมันไม่จบนะตำรวจโดนอีกโดนเอง ดังนั้น ถ้าจะให้ดีก็คืออย่างน้อย เฮ้ยต้องคิดว่า ถ้ามันเป็นคดีอาญา นะมันน่าจะไปจบที่โรงพักไอ้ไปโรงพักแล้วก็โยนให้ร้อยเวรไปลงประจำวันเป็นหลักฐาน ถ้าต้องดูสถานการณ์อย่างที่เองพูดอะถ้าสถานการณ์มันโอเคเราต้องดูด้วยว่าโอเคแค่ไหน นะอันนี้ก็ฝากไว้คิด นะแต่ถ้าการแก้ปัญหาที่ดีสุดคือถ้ามันเกิดเป็นคดีแล้วเองจะต้องอย่างนี้ต้องจบแบบลายลักษณ์อักษรนะหรือให้ร้อยเวรสอบสวนเข้าไปว่าปรับไปให้จบไป อย่าปล่อยให้มันแบบคาใจเมื่อกี้ไอ้ตัวผู้หญิงมันอยู่ไหนวะ มันจับตูดหนูอะอะไรเงี้ย นะถ้าเกิดมันไม่ยอมทำไง นะอันนี้ก็ฝากไว้ทุกคนไม่ฝากไว้กลุ่มนี้มันนำเสนอให้เป็นตัวอย่างก็ดีละเชิญครับ
ค่ะกลุ่มนี้ผู้ดำเนินรายการ เหมาเองหมดทุกอย่างเลยนะ สุริยา ทำการบ้านมาดีค่ะทำการบ้านมาดีแล้วก็การแสดงของกลุ่มนี้ในเรื่องของกระบวนการ กลุ่มสัมพันธ์นะทีมเวิร์กก็ทุกคนก็ช่วยกันนะส่วนผู้ที่แสดงเป็นสาวงามอ่ะจริงๆเห็นครูเห็นติดแต่เนี่ยข้างบนเนี่ยนะไม่เห็นร้องโวยวายอะไรเลยช่วยด้วยช่วยด้วยอะไรเงี้ยถูกลวนลามเนี่ยแต่ก็ให้แสดงให้สมจริง อย่างที่ท่านรองเบิร์ตบอกนะถ้าเกิดว่า เราไม่สามารถแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้นะเราก็ พาไปที่โรงพักเพราะว่าพนักงานสอบสวนเนี่ยเขาจะผ่านการอบรมในเรื่องของการใช้ภาษา สมัยครูอยู่โรงพักแม่ทะครูจะเห็นนะพนักงานสอบสวนเขาจะมีคู่มือการใช้ภาษาแล้วก็เขาจะเข้ารับการอบรมในเรื่องของการใช้ภาษาเป็นอย่างดีถ้าเกิดไม่ได้จริงๆเขาก็จะใช้ล่ามนะคะอันนี้ก็เป็นแนวทางปฏิบัติอย่างที่ท่านรองเบิร์ตได้แนะนำพวกเรานะคะก็สำหรับกลุ่มนี้นะ ในเรื่องของการร่วมด้วยช่วยกันก็ขอชื่นชม ก็ความร่วมมือเป็นอย่างดี ขอบคุณมากค่ะ